สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียจะพาไปลุ้นมือถือนะครับกับ แอปพลิเคชัน My AIS นะครับสำหรับผู้ที่ใช้เบอร์มือถือของ AIS เท่านั้นนะครับทำยังไงนะครับ เดี๋ยวตามดูกันในคลิปนะครับ โอเคครับ ขั้นแรกนะฮะเราเปิดแอปพลิเคชัน My AIS เข้ามานะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราล็อกกดเข้าล็อกอินนะครับผมก็สำหรับให้หน้านี้นะครับ เราก็กรอกหมายเลขของเรานะครับ หมายเลขเบอร์มือถือของเรานะครับ ก็เดี๋ยวกรอกกัน หลังจากที่กรอกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเริ่มต้นครับ กดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็กดเข้าไปขอรหัส OTP ครับ หลังจากนั้นให้เรากรอกหมายเลข OTP ที่มาเข้ามาหาเรานะครับ ระบบจะตรวจสอบนะครับว่าใช่หมายเลขของเราหรือเปล่านะครับ พอถ้าใช่นะครับ เราก็เลื่อนลงมาเลยครับ เป็นสิทธิพิเศษนะครับ เมนูด้านล่างอันตรงกลางนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีแคมเปญไฮไลท์นะครับ4 point ลุ้นโชคกับ AIS นะครับผมSamsung Galaxy Z นะครับ Flip นะครับFlip 3 นะครับ5G นะครับ ความจุภายใน 256 GB นะครับผม มูลค่า 36,900 บาทนะครับจำนวน 30 รางวัลมูลค่า 1,107,000 บาทนะครับหมูแจกเดือนนี้ AIS แจกเป็นล้านนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขั้นแรกนะฮะ เราก็ กดเข้าไปเลยครับ แต่ว่าในมือถือของคุณ คุณจะต้องมี4 point นะ ถึงจะได้ 1 สิทธิ์ลุ้นนะครับผม ก็ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็กดรับสิทธิ์เลยครับผม แต่สำหรับคนที่ ไม่มี point นะ ก็ยังแลกไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้คือมี point แล้ว เราก็แลกนะครับ เมื่อกี้กดเข้ามานะครับ มันจะเป็นหน้า ให้เราเป็นเมนูขึ้นมาว่าเรามีกี่ point ถ้าใช้4 point แลก1สิทธิ์ก็กด เมนูแรกนะครับ ถ้าเรามี 12 point เราก็แลก3สิทธิ์ ถ้าเรามี 20 point เราอยากแลก 20 สิทธิ์ก็กดเมนูที่3นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เฮียมีแค่4 point นะฮะ เราก็เลยได้แลกแค่สิทธิ์เดียวนะครับ แล้วก็กดรับสิทธิ์เลยครับ ยืนยันไหม เขาจะบอกว่าด้วยหมายเลข อันนี้นี่ของเฮีย โอเค เขาบอกว่าโอเค ถ้าเราตรวจสอบแล้วถูกต้อง เราก็กดยืนยันเลยนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้นะครับระบบที่กำลังทำให้ท่านอยู่นะครับสำหรับแล้วก็ทาง ais จะส่งรหัสมาครับ มาที่เครื่องของเรานะครับว่าเราใช้4แต้มนะครับในซิมการ์ดของเราเนี่ยนะครับแลก1สิทธิ์ลุ้นนะ Galaxy Z Flip นะครับ Flip T นะครับ Flip T โอเคครับ เท่านี้เองนะครับก็จะเป็นการ ชิงโชคแล้วนะครับสำหรับผู้ที่สนใจและใช้ เบอร์โทรศัพท์ของ ais อยู่นะครับ อย่าลืมใช้สิทธิ์นะครับ ais Point มาแลก1สิทธิ์ลุ้นนะครับGalaxy นะครับผม Samsung Galaxy นะครับผมโอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจเฮียด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ